นี่ส่งไปจังหวัดอะไรนะ อันนี้ส่งไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
สุราษฎร์ธานี
โอเคนิ่งกิ๊บ ชอบ ผ่าน ผ่านทุกลำ นะกลับมา
สนใจติดต่อได้นะคะ
ตอนนี้ห้าพันห้า
ที่เพจเครื่องบินเล็กกำแพงเพชรหนึ่ง อาร์ ซี Shop หรือว่าจะเป็น Facebook แก้วใจนะคะ
อืม
หรือเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ดสาม
ห้าพันห้า
หนึ่งสอง สอง แปด สาม นะคะ
รีโมทห้าพันห้า
หรือจะอีกหนึ่งเพจจะเป็น เพจร้านหนึ่ง อาร์ ซี กำแพงเพชรนะคะ หรือว่า
ตัวนี้
ในช่องทาง TikTok นะคะ เข้าไปติดตามชมคลิปกันก่อนก็ได้ค่ะ
ย้อนก่อน
ก่อนการตัดสินใจในการซื้อนะคะ
ห้าพันสามอันนี้ห้าพันสี่ใช่ไหม
ใน TikTok จะเป็น
ห้าพันสี่ใส่เนี่ยที่ลองลองรีโมทผมกล้อง
ร้านหนึ่งอาร์ซีค่ะ ขอบคุณนะคะ